กราบขอโอกาสพระอาจารย์เจ้าค่ะ
อยู่ไหนเนาะยกมือหน่อย
อยู่ทางนี้เจ้าค่ะ <laughs> อยู่ทางนี้เจ้าค่ะ
เออ
มาหลายครั้งแล้วเจ้าค่ะ พระอาจารย์พา
อืม
สมาชิกลูกศิษย์ลูกหามา โยมธัญรัตน์แก้วใสเจ้าค่ะ
อ่าฮะ
เป็นประธานชมรมพุทธวจนะธรรมรักษาจิต
อ่าฮะ
เมื่อสักครู่พระอาจารย์พูดถึงเรื่องของการ ศึกษา ธรรมะในยุคนี้ที่ไม่ได้ศึกษาพุทธวจนะ
อืม อ่าฮะ
ครั้งก่อนโยมก็เป็นคนที่มีความเห็นผิดเจ้าค่ะพระอาจารย์
อืม
เพราะว่าโยมจบนักธรรมเอก แล้วก็เรียนพระอภิธรรมจนถึงชั้นมหา อภิธรรมมิกโท แล้วก็เรียนจนกระทั่งถึงประโยคสี่ประโยคห้าเจ้าค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
บาลี
อืม
โยมในครั้งนั้นที่เราเรียนเนี่ยค่ะ เพราะเราคิดว่าดี
อือฮึ
คิดว่าเป็นพระธรรม คิดว่าเลิศที่สุด
อือฮึ
คิดว่าคือคำสอนของพระพุทธเจ้า
อืม
แต่เมื่อวันหนึ่งที่พระอาจารย์ได้ค้นคว้าพุทธวจนะ ที่เป็นคำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้ามาเนี่ยค่ะ ช่างมีอุปการะคุณมากเหลือเกิน ทำให้ โยมต้องหันกลับมา ว่า เอ๊ะ สิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดนั้นเนี่ย ตั้งแต่นักธรรมชั้นตรีที่แต่งกระทู้วิชาแต่งกระทู้เนี่ย
อือฮึ
ต้องยกบาลี พุทธภาษิตขึ้นมาเพียงแค่บรรทัดเดียว
อืม
แล้วก็แต่งเพิ่มอีกสามหน้ากระดาษ
อ่าฮะ
เป็นการฝึกที่แต่งเพิ่มจริงๆเจ้าค่ะพระอาจารย์
ใช่ ใช่
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ
ใช่เขาฝึกกันอย่างนั้นอืม
ซึ่ง ต่อไป ถ้าหากการเรียนการศึกษาแบบนี้ยังอยู่ ก็จะทำให้ พุทธวจนะ ที่เป็นคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าตรงนี้ค่ะ ถูกปิดบังไว้ แต่ว่า สมัยก่อนที่โยมปฏิบัติธรรม โยมจะไปเขียนลอกเอาจากหนังสือบาลีอะค่ะ ออกมาเฉพาะเป็นพุทธวจนะ แล้วโยมก็ตั้งใจทำตามคำสอนนั้น แต่ทีนี้ด้วยความที่มีศรัทธาเพิ่มขึ้นอยากเรียนคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ ไปศึกษาตามระบบ เมื่อศึกษาตามระบบ ก็คิดว่าดี คิดว่าถูกต้อง แต่เดินทางผิดมาตลอด สิบห้า ปีเจ้าค่ะพระอาจารย์
อืม
ถ้าใน สิบห้า ปีได้ท่องพุทธวจนะของพระอาจารย์ตั้งแต่แรก คงจะไม่เสียใจเลยเจ้าค่ะ
อ๋ออืม
เพราะว่า อย่างเช่น ในบท ในมนต์พิธีตั้งแต่โยจักขุมาโมหมาลาปกาโทสามังโยมท่องได้หมดทั้งเล่มเจ้าค่ะ
อืม ไม่ตัวจริงเลยวันนี้
แล้วโยมรู้สึกเสียใจมากเมื่อเมื่อรู้ว่าไม่ใช่พุทธวจนะ
อืม
แล้ว ตอนนั้นโยมท่องโยมสวด โยมก็ทราบว่าไม่ใช่พุทธวจนะแต่ว่าครูบาอาจารย์บอกว่า เป็นธรรมะเป็นของดีเราก็นึกว่าเป็นของพระพุทธเจ้าหรือทุกอย่างที่อยู่ในศาสนาพุทธเป็นของดีมันเข้าใจผิดอย่างนั้นนะคะพระอาจารย์
อือฮึ
เข้าใจผิดโดยไม่ยอมที่จะแยกพุทธวจนะออกมาต่างหากเลยเจ้าค่ะ
อืม
แล้วเวลาโยมเรียนพระอภิธรรม ตั้งแต่ชั้นจุลตรีต้องมานั่งท่องดวงจิต จิตมีแปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงคือโลภะมูลจิตแปดต้องนั่งท่องนะเจ้าค่ะ <laughs> แล้วก็จิตดวงที่หนึ่งโสมนัสสหคตังทิฏฐิคตาสัมปยุตตังอสังขาริกังโยมต้องท่องพร้อมทั้งคำแปลอีกเจ้าค่ะ
อืม อ่า
เสร็จแล้วเนี่ย โยมก็ มาได้เป็นผู้พาคนปฏิบัติธรรม
อ่าฮะ
เจ็ดแปดปีโยมก็เอาสิ่งที่ตนเองเรียนนี่แหละเจ้าค่ะ มาถ่ายทอดมาสอนมาบวกกับวิธีการปฏิบัติซึ่งโยมก็ปฏิบัติมาทุกสำนัก
อืม
นะเจ้าค่ะ ทีนี้ พอสอนสอนมาเมื่อมาเจอพุทธวจนะของพระอาจารย์ค้นคว้ามาเจ้าค่ะเกิดเหตุการณ์งงค่ะพระอาจารย์
อืม
<laughs> เกิดเหตุการณ์งงว่าเอ๊ะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พูดคำของ อรรถกถาจารย์ครูบาอาจารย์ตั้งมากมายเลย แล้วต่อไปเราจะพูดยังไงดีล่ะเนี่ย
อืม
เพราะว่าความทรงจำสัญญาขันธ์ของเราอะค่ะพระอาจารย์
เต็มไปด้วยคำนี้หมดเลย
สิบห้าปี มันเต็มไปด้วยหลักสูตร
อืม
นักธรรมโยมโยมสอน โยมสอนนักธรรมตรีถึงเอกด้วยโยมถวายความรู้พระเณรด้วย
อ่า
นอกจากนั้นโยมยังสอนพระอภิธรรมและก็ พระบาลีด้วย นอกจากนั้นโยมยังเป็นอนุจรอาจารย์นำข้อสอบไปเปิดสอบตามต่างจังหวัดด้วย
อืม อ่าระดับอาจารย์เลยนั่นนะ
ทีนี้ <laughs>
มา
ด้วยความคล่องแคล่วของโยมในการตอบปัญหาและระลึกถึงธรรมตรงนั้นนะเจ้าค่ะ
อ่าฮะ
โยมก็ถ่ายทอดและก็สอน เมื่อมาเจอพุทธวจนะโยมทำไม่ถูกเจ้าค่ะพระอาจารย์
อืม
ถ้าโยมจะสอนต่อโยมก็กลัวพูดผิด
อืม
โยมจะทำยังไงดีโยมก็เลยคิดว่า เอาล่ะเดี๋ยวเราเอาพุทธวจนะเนี่ยไปเทียบกับหนังสือที่เราเรียนทั้งหมดแล้วคัดลอกออกมาว่าตรงนั้นใช่ตรงนี้ไม่ใช่
อืม
โยมก็ นึกอยู่ว่าเราเรียนมาตั้งสิบห้าปีเราต้องย้อนกลับไปอีกสิบห้าปีเชียวเหรอกว่าจะหมด เอ๊ะ ไม่ไหวละแล้วทำยังไงดี ถ้าเราจะพูดต่อไปแล้วก็พูดผิด
อืม
โยมก็เลยงงอยู่หลายเดือนเจ้าค่ะพระอาจารย์
อ่าฮะ
ลูกศิษย์ถามปัญหาธรรมะไม่พูดเจ้าค่ะไม่ตอบ
อ่าฮะ
ใช้ซีดีพระอาจารย์เปิดให้เขาฟังอย่างเดียว
อ่า
<laughs> แล้วตัวเองก็ฟังด้วยเจ้าค่ะ
อ่า
ไม่กล้าพูด
อ่า
เพราะ สัญญาขันเก่าๆ ที่จำคำของครูบาอาจารย์นี่
ใช่ใช่มันยังติดอยู่มันยัง
มันมันแย่ มันแย่มากมันติดอยู่เจ้าค่ะพระอาจารย์มันเหมือนกับ
อ่า
ที่ พราหมณ์ที่ห่มผ้าเปื้อนฝุ่นเปื้อนเขม่า
อ่า
แล้วไม่รู้ว่าตนเองห่มผ้าเปื้อนฝุ่นเปื้อนเขม่าผ้าเปื้อนฝุ่นนั้นก็คือคำสอนของครูบาอาจารย์
อ่า อ่าฮะ
ที่เราคิดว่าดีที่สุดเลิศที่สุด
อืม
เมื่อเรา มาเจอสิ่งที่เราใฝ่ฝันไว้ก็คือว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเพียงอย่างเดียวเนี่ยเจ้าค่ะ
อืม
ซึ่งไม่ใช่ป้าผ้าเปื้อนฝุ่นผ้าเปื้อนเขม่าแล้วพระอาจารย์เป็นผู้ค้นออกมาทำให้คนตาบอดก็คือโยมเนี่ยเจ้าค่ะ
อ่า
กลายเป็นคนตาดีขึ้นมารู้ว่าตนเองเนี่ยห่มผ้าเปื้อนฝุ่น
อืม
ก็เสียใจมาก และสุดท้ายโยมก็เลยตัดสินใจคว่ำกระดาน สิ่งที่เรียนมาทั้งหมด
นะฮะ
ไม่ใช้ไม่พูด เอาพุทธวจนะของพระอาจารย์เล่มเล็กทั้งสิบสองเล่มแล้วก็ทุกเล่ม ที่มีณที่นี้เจ้าค่ะไป ทีนี้เมื่อเวลาจะบรรยายก็
อืม
เปิดเจ้าค่ะ เปิดพุทธวจนะ อ่านให้ลูกศิษย์ฟัง
อ่านั่นแหละ
ค่ะ
อืม
เราเราไม่จำเป็นต้องแสดงอีโก้ว่าเราเก่ง หรือว่าเราดี
อ่าฮะ อ่าฮะ
โดยที่พูดไม่ต้องดูหนังสือ
อ่าฮะอืม
เพราะว่าแต่ก่อนเราเนี่ยดูหนังสือเจ้าค่ะพระอาจารย์จำได้หมด
อืมอืม อืม
แต่พอมาณตอนนี้ ทำอย่างนั้นไม่ได้อีกแล้วเจ้าค่ะ
อ่าฮะ
กลัวนรกหนึ่งกับ <laughs> เจ้าค่ะ ก็เลยต้องเปิดหนังสือ
อืม
แล้ว อ่านพุทธวจนะให้ลูกศิษย์ฟัง
อืม
แล้วจากนั้นก็ให้เขาสอบถาม
อืม
ด้วยความที่เรามีพื้นฐานในการปฏิบัติและการเรียนมาก็เลยสามารถที่ จะตอบคำถาม คำอธิบายของพุทธวจนะ พุทธวจนะตรงนั้นได้เจ้าค่ะ
อืมอืม
ก็ อยากจะกราบเรียนให้พระอาจารย์ทราบว่าพระอาจารย์มีอุปการะคุณมากเหลือเกินเจ้าค่ะแล้วก็ที่บ้านเนี่ยค่ะเด็กๆวันนี้ก็พาเด็กๆลูกๆมา
อืม
กลางคืนหลังจากเลิกงานก็จะไปที่บ้านไปนั่งดูพระอาจารย์ในจอทีวีเจ้าค่ะ
นะฮะ
แล้วก็ โยมที่บ้านก็จัดทัวร์ ปฏิบัติธรรมทัวร์แสวงบุญ
อ่าฮะ
เที่ยวที่แล้วก็พาพามาที่นี่เจ้าค่ะสองคันรถบัส เที่ยวก่อนก็พามารถบัสหนึ่งพระอาจารย์ก็บอกว่าให้เป็นทัวร์รัตนะห้าแล้วกันเจ้าค่ะ
อ๋อ
โยมก็ทำอย่างนั้นเจ้าค่ะ
อ่า
ตอนนี้สมาชิกของโยมก็มีสองถึงสามร้อย
อ่าฮะ
ก็ช่วยกันเผยแพร่พุทธวจนะ
อืม
ซึ่งเป็นคำสอนที่แท้จริง หลายคนหลายท่านที่เคยบูชาข้าว พระพุทธก็ต้องเลิกจ้า
อ่าฮะ
หลายคนหลายท่านที่เคยถวายเงินถวายซองกลับมาเรียนรู้พุทธวจนะที่ถูกต้องเจ้าค่ะพระอาจารย์
อ่าฮะ อืมเนาะนี่ก็ได้กลุ่มหนึ่งแล้วนั่นเนี่ยเนาะ
เจ้าค่ะ
อ่านี่ก็ก็ดีนะเขาเปลี่ยนกลุ่มก็ได้เนาะ กลุ่มเขามาปิดตังก็เปลี่ยนกลุ่มของเขาเนี่ยเนี่ยทำแค่เปลี่ยนกลุ่มของตัวเองเนี่ยไปเรื่อยๆขยายผล
ค่ะ
ในกลุ่มของเราก็จะมีลูกมีหลานอะไรใช่ไหมอ่าก็จะเปลี่ยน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 มาตรงทางอ่ะเนาะใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อืม
เราต้องยอมรับผิด แล้วต้องกล้าที่จะรับผิดกับสมาชิกของเราทุกคน เพราะเราเป็นผู้นำเขา
โอ
เป็นประธานเขา
้
เป็นผู้สอนเขาเจ้าค่ะ
มันยากนะเนี่ยทำอย่างนี้ยากนะเนี่ย
เจ้าค่ะ
<laughs> ต้องเรียกว่าเป็นผู้มีสัญชาติแห่งคนตรง <laughs> คิดเหมือนกันเลยนะอ่าทำได้ยากทำได้ยาก
ถ้าเราไม่ยอมรับผิดอย่างนั้น
อืม
เขาก็จะบอกว่า เราเป็นอาจารย์เขา เราอาจารย์สอนอย่างนี้ สอนอย่างนี้ เขาจะจดจำไปผิดเจ้าค่ะ
อ่าฮะ
ก็เลยต้องบอกว่าเราเคยเรียนมาทุกอย่าง แล้วเราก็เข้าใจผิด คิดว่าสิ่งนั้นดีที่สุด แต่แท้ที่จริงแล้ว
อืม
พระอาจารย์ที่วัดนาป่าพง พระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย ท่านค้นออกมา มีในพระสูตรที่พระผู้มีพระเจ้าทรงห้ามบัญญัติเพิ่ม และก็ทรงห้ามไม่ให้ต่อเติมบัญญัติตรงนั้นซึ่งเป็นพุทธวจนะ แล้วสิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดนั้นเนี่ย แต่งกระทู้ นักธรรมตรีนี่อย่างน้อยสองหน้ากระดาษ นักธรรมเอกต้องสามหน้ากระดาษขึ้น
อืม
มีพุทธภาษิตเพียงแค่สองพุทธภาษิตเป็นตัวเชื่อม ซึ่งเป็นการแต่งใหม่ทั้งหมดผิดตั้งแต่เริ่มต้นเลยเจ้าค่ะ
อืม
ตรงเนี้ย เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ที่เรียนตามหลักสูตรทั้งหมด
อืม
ฝังฝังแน่นและจดจำและก็มีมานะทิฏฐิว่าตนเองได้เรียน
อ่าฮะ
ได้รู้และทำถูกต้องแล้ว
อ่าฮะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่เลย ถ้ารักพระพุทธเจ้าจริงๆ ถ้าเคารพพระผู้มีพระภาคเจ้าจริงๆ ก็จะต้องหันกลับมาแล้วก็เลิกใช้หลักสูตรทั้งหมด ที่คณะสงฆ์ทำขึ้น ต้องต้องกล้าที่จะกล่าวว่าคณะสงฆ์ทำขึ้นเจ้าค่ะ เพราะว่ายอมที่จะทำตาม
อืม
คนที่ไม่ได้บวช คนที่ไม่ได้มีศีลมาก ให้เป็นเป็นผู้ว่าต้องทำตามหลักสูตรอย่างนี้นะถึงจะไปเทียบ มหนึ่งมสองมสามอย่าง
อืม
นักธรรมตรีถึงเอกเนี่ยเทียบได้ถึงปหกเจ้าค่ะ
อ๋อ
ทีนี้ถ้าจะทำเทียบอย่างนี้ต้องมีต้องมีหลักสูตรอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้แล้วก็ถ้าเรียนบาลีประโยคหนึ่งถึงประโยคสามถ้าสอบได้ก็เทียบเทียบเท่ากับมสาม
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วถ้าจบประโยคเก้าเทียบเท่ากับปริญญาตรีทีนี้เมื่อจะมาเทียบทางโลกอย่างนั้น
อ๋อ อือฮึ
ก็ต้องมีหลักสูตรเรียนอย่างนี้อย่างนี้ก็มีวิชากับมีวิชาแปล บาลีไวยากรณ์โยมต้องมานั่งท่องตั้งแต่ปุริโสศัพท์เดิมเป็นปุริสาลงสีปฐมาวิภัตติต้องไปแจกอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อือฮึ อืม
ให้เป็นหลักสูตรแต่จริงๆแล้ว ถ้าในพระพุทธศาสนาจริงๆถ้าจะเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆไม่ควรเอาไปเกี่ยวกับทางโลกเลยเจ้าค่ะ
อืม
ควรจะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าล้วนๆเพื่อที่คนจะไม่ได้ เดินไปผิดทางเหมือนอย่างที่โยมต้องเสียเวลาท่องจำมาถึงสิบห้าปี
อืม
เหนื่อยมากในการท่อง
อืม
แปลบาลีครั้งหนึ่งนะคะพระอาจารย์ต้องนั่งถึงสิบสองชั่วโมงสิบสามชั่วโมง
อืม
ถ้าลุกออกจากที่นั่งปุ๊บเราจะแปลไม่ได้ละ
เดี๋ยวมันจะลืมไม่ประติดประต่อ
เจ้าค่ะ
อืม
ไม่ปฏิปต่อสัทธาอันว่าพระศาสดาอาคันตวาเสด็จไปแล้ว สันติเกสู่สำนักเราก็นั่งท่องอย่างนี้เลยเจ้าค่ะ
อืม
ท่องให้ได้แล้วก็ต้อง จำให้ได้อีกว่า อาคันตวามาจากศัพท์ไหนแยกศัพท์ออกมาอา อาคำหนึ่งคัจฉธาตุหรือคัจฉธาตุคำหนึ่งตวาปัจจัยอย่างเงี้ยมันเป็นหลักสูตรนะเจ้าค่ะ
อืม
ก็ต้องแยกออกมามารวมกันเป็นประโยคปัจจุบันอดีตอนาคต มัน
อืม
มันช่างใช้สัญญาขันไปในทางที่เสียเวลาจริงๆถ้าใครจะไปสู่ทางแห่งมรรคมีองค์แปดเจ้าค่ะพระอาจารย์
อืม
หลงทางมากเลยเจ้าค่ะถ้าไม่มีพระอาจารย์เป็นผู้มีอุปการะคุณในครั้งนี้ โยมก็คงจะไปสู่นรกหนึ่งกัปแน่ๆเจ้าค่ะพระอาจารย์ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากๆเจ้าค่ะแล้วก็ถ้าหากว่ากรรมอันใดที่โยมอาจจะเคยล่วงเกินว่าเอ๊ะ พระอาจารย์เก่งแค่ไหนถึงเอาพุทธวจนะออกมา ได้เนี่ยเป็นลัทธิหนึ่งหรือเปล่าเพราะว่าคนส่วนใหญ่หลายๆคนที่ไม่ได้เข้ามาสัมผัสเนี่ยอาจจะคิดว่านี่คือลัทธิหนึ่ง โยมก็มีคนถามโยมก็บอกโอ้ไม่ทราบเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องไปอ่านดูก่อนไปศึกษาดูก่อน
อืม
นะคะโยมก็เข้ามาเรียนรู้มาศึกษาแล้ว สภาวะธรรมของพระอาจารย์ที่พูดออกมาทั้งหมด สอดคล้องกับพุทธวจนะ ซึ่งโยมสามารถเข้าใจในสิ่งที่พระอาจารย์ได้พูดออกมาทั้งหมด ฉะนั้นถ้าหากว่า โยมอาจจะเคยล่วงเกินพระอาจารย์ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทั้งในปัจจุบันชาตินี้หรือในอดีตชาติ โยมก็กราบขอขมากรรมเจ้าค่ะ
อืม อ่า อนุโมทนากับโยมด้วยเนาะ ที่ได้ นะเข้าใจในคำพระศาสดา นะอันเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับอาจารย์คึกฤทธิ์เลย <laughs> คือใครก็ได้ขอให้เข้าไปหาคำพระศาสดาเนี่ยนะ ก็ดีหมดนะ นะคือไม่ไม่ต้องฟังคำอาตมาเลยขอให้เข้าไป แค่เข้าใจหลักการที่อาตมาไปบอกนะบอกว่าพระศาสดามีพุทธประสงค์อย่างเนี้ย นะ คุณไม่ต้องฟังคำอะไรเราเลยก็ได้ศึกษาเอง